บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดง สมาธิในสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนั้น ได้เคยแสดงแล้ว ว่า แปลว่าตั้งสติ อันหมายถึง การปฏิบัติ แปลว่าสติตั้ง อันหมายถึงผลของการปฏิบัติ ว่าถึงในการปฏิบัติ ตั้งสติ ก็จะต้องมีที่ตั้งของสติ พระพุทธเจ้า ตรัสสอน ให้ ตั้งสติ ที่กาย เวทนา จิต และธรรม ทั้งสี่นี้ จึงเป็นที่ตั้งสติ สตินั้น แปลกันว่า ความระลึกได้ ซึ่ง มีความหมาย ว่าระลึก คือนึกถึง และก็ นึกได้ด้วย สติคือความระลึกได้นี้ ได้มีพระพุทธาธิบาย ไว้โดยความว่า ระลึกถึงการที่ทำ คำที่พูดแม้นานได้ คล้ายกับสัญญา ที่แปลว่าความกำหนดหมาย หรือความจำหมาย แต่สัญญานั้น ใช้ในความหมาย ดังกล่าว ในอารมณ์ คือเรื่อง ที่มาประสบพบผ่าน ทางอายตนะ โดยปกติ เป็นความ รู้จำ รูปจำเสียง จำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะ สิ่งถูกต้อง และจำธรรมะคือเรื่องราว ที่ประสบพบผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายและมนะคือใจ เมื่อรู้จำ ดังกล่าว ก็ผ่านไปผ่านไป ในเรื่องนั้นๆแต่สติคือความระลึกได้นี้ แม้ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว ในเรื่องนั้นๆแม้นาน ก็ยังระลึกได้ คือเมื่อนึกถึงก็ยังนึกถึงได้ จึงมีความหมาย ที่ เป็นความ กำหนดจดจำ อัน ยาวนานกว่าสัญญา สัญญานั้น รู้จำ ในเรื่องที่ประสบพบผ่านนั้นๆดังกล่าว แล้วก็ผ่านไปผ่านไป จะเรียกว่า เกิดดับไปเกิดดับไปก็ได้ แต่สตินี้ แม้จะ เป็นเรื่องที่ มีสัญญาความรู้จำ เกิดดับเกิดดับไปแล้ว สติก็ยังระลึกได้ เพราะสตินี้ ตั้งอยู่ในจิต ซึ่งเป็นธาตุรู้ อันเรียกว่าวิญญาณธาตุ อันเป็นตัวเดิม สติดังกล่าว ได้มีพระพุทธได้มีพระพุทธาธิบาย ตรัสไว้ ส่วนสติในสติปัฏฐาน เป็นสติ ที่ตรัสสอน ให้ตั้งในกายเวทนาจิตธรรม ด้วย อนุปัสสนา คือตามดู หรือดูตาม มุ่งถึง อนุปัสสนา ดูตามกายเวทนาจิตธรรม ที่เป็นปัจจุบัน ส่วนสติที่กล่าวมาในเบื้องต้น ระลึกได้ ถึงการที่ทำคำที่พูดแม้นานได้ นั่น เป็นสติ ระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอดีต คือที่ล่วงไปแล้ว แม้นาน ทำอะไรไว้ พูดอะไรไว้ ในอดีต ที่ล่วงไปนานๆก็ยังระลึกได้ ส่วนสติ ในสติปัฏฐาน มีพระพุทธาธิบาย ให้ตั้งสติด้วยอนุปัสสนา คือด้วยวิธีตามดู หรือดูตามกายเวทนาจิตธรรม โดยตรงก็หมายถึงที่เป็นปัจจุบันธรรม ธรรมะที่เป็นปัจจุบัน คือกายเวทนาจิตธรรมที่เป็นไปอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น มีพระพุทธาธิบาย ให้ตั้งสติด้วยอนุปัสสนา คือด้วยวิธีตามดู หรือดูตามกายเวทนาจิตธรรม โดยตรงก็หมายถึงที่เป็นปัจจุบันธรรม ธรรมะที่เป็นปัจจุบัน คือกายเวทนาจิตธรรมที่เป็นไปอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น สติในสติปัฏฐานนี้ จึงมุ่งถึงสติ ในปัจจุบันธรรม ธรรมะที่เป็นปัจจุบัน อันคำว่าปัจจุบันธรรมที่นำมาใช้ในที่นี้ ก็หมายรวมถึงทั้งสี่นั้นนั่นแหละ คือทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งธรรม รวมเรียกว่าปัจจุบันธรรม ธรรมะที่เป็นปัจจุบัน คือเรื่องที่เป็นปัจจุบันธรรม คำนี้จึงเป็นคำคลุม ถึงทั้งสี่ และเมื่อจำแนก ปัจจุบันธรรมในที่นี้ออกเป็นสี่ คำว่าธรรมะข้อที่สี่นั้น จึงมีความหมาย ถึง ภาวะ หรือว่าเรื่อง ที่ บังเกิดขึ้น เป็นไปอยู่ในจิต ปรากฏ เป็นความคิด เป็นสิ่งที่คิด เป็นสิ่งที่ประกอบอยู่ในจิต ในความคิด อันเป็นภาวะ ในจิต ซึ่งทุกๆคน มีอยู่ เป็นส่วนดีก็มี เป็นส่วนชั่วไม่ดีก็มี เป็นกลางๆก็มี ที่เป็นส่วนดีนั่น คือเป็นกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นกุศลทั้งหลาย เป็นต้นว่า สติ ความระลึกได้ สมาธิ ความตั้งใจมั่น เมตตา ความรักใคร่ปรารถนาให้เป็นสุข กรุณา ความสงสาร คิดช่วยให้พ้นทุกข์ หรือกุศลเจตนา ความตั้งใจความจงใจที่เป็นกุศลทั้งหลาย ในการบุญการกุศลทั้งหลาย การสำเร็จด้วยทานบ้างด้วยศีลบ้างด้วยภาวนาบ้าง เหล่านี้เป็นกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นกุศล หรือว่าจะรวมเข้าว่า เป็นกุศลมูล มูลของกุศลทั้งหลาย คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง ก็ได้ ส่วนที่เป็นตรงกันข้าม คือส่วนที่ชั่วที่ไม่ดี ก็คืออกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรมะที่เป็นอกุศล เป็นต้นว่า นิวรณ์ทั้งห้า กามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกาม คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาพอใจทั้งปวง พยาบาท ความ กระทบกระทั่ง โกรธแค้นขัดเคือง จนถึงมุ่งร้าย หมายทำลาย ถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัย ซึ่งสรุปเข้าใน กิเลสกองราคะหรือโลภะ กองโทสะกองโมหะ อันเป็นอกุศลมูลมูลของอกุศลทั้งหลาย ส่วนที่เป็นกลางๆนั้น ก็คือ เป็นความคิดความนึกเรื่องต่างๆไปโดยปกติธรรมดา ไม่เป็นความดีไม่เป็นความชั่วอย่างไร เช่นความคิดที่จะทนุบำรุงกาย อาบน้ำชำระกาย ความคิดที่จะ บริโภคอาหาร ใช้สอย เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ยาแก้ไข้ต่างๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ทั่วๆไป สำหรับที่จะทนุบำรุงกาย หรือว่าสำหรับที่จะประกอบอาชีพการงาน ไปในทางที่ถูกที่ชอบโดยปกติ เหล่านี้ก็เป็น อัพยากตธรรม ธรรมะที่เป็นกลางๆ ไม่ใช่ดีไม่ใช่ชั่ว รวมเข้าก็คือ ธรรมะทั้งหลายดังกล่าว ที่ บังเกิดขึ้นเป็นไปอยู่ในจิต นี่แหละคือธรรมะ อันเป็นสติปัฏฐานข้อที่สี่ ซึ่งทุกคนก็มีธรรมะดังกล่าวนี้ บังเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นไปอยู่ในจิต เป็นเรื่องนั้นบ้างเป็นเรื่องนี้บ้าง อยู่เป็นประจำ มาถึงข้อสามคือจิต ก็เป็นธรรมชาติ ที่ทุกคนมีอยู่ เป็นสิ่งที่ไม่มีสรีระสันฐาน มีคูหาคือกายนี้เป็นที่อาศัย แม้ว่า ไม่มีสรีระสันฐาน แต่ทุกคนก็รู้ว่า ทุกคนมีจิตใจ ก็โดยรู้จักจิตใจที่ตัวความรู้ที่ตัวความคิด ของตนเองนี้เอง เพราะจิตใจนี้ เป็นตัวธาตุรู้ และมีลักษณะที่รู้ที่คิด อันความรู้ความคิดนี้ เป็นสิ่งที่อาศัยกัน จะกล่าวว่า คิดก็คือรู้รู้ก็คือคิดก็ได้ เพราะว่าที่ปรากฏเป็นรู้ขึ้นมาก็ด้วยความคิด และที่ปรากฏเป็นความคิดก็ด้วยความรู้ เพราะว่า ใครจะคิดในสิ่งที่ไม่รู้นั้นไม่ได้ จะคิดได้ในสิ่งที่รู้เท่านั้น และความรู้ก็เช่นเดียวกัน จะปรากฏหรือจะแสดงเป็นความรู้ขึ้นมาได้ก็ด้วยความคิด เพราะฉะนั้น คิดกับรู้นี่จึงเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกัน และทุกๆคน ก็ย่อมรู้ความคิด รู้ความรู้ของตนเอง ตนรู้อะไรตนคิดอะไรก็ย่อมรู้ ว่าเรากำลังคิดเรากำลังรู้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น แม้ไม่มีสรีระสันฐาน ทุกคนก็ รู้จิตใจของตนเองได้ที่ความรู้ความคิดดังกล่าว และนอกจากนี้ ย่อม รู้ จิตของตนว่าเป็นอย่างไร จิตมีราคะ ความติดใจยินดี หรือโลคะโลภะความโลภ หรือว่าจิตมีโทสะ โกรธแค้นขัดเคือง หรือว่าจิตมีโมหะคือความหลงไหล ก็ย่อมรู้ ว่าจิตของเรา เป็นอย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าจิตไม่มีราคะ โลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะคือกำลังสงบ ก็ย่อมรู้ จิตของตนว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เช่นเดียวกัน และ เวทนาอันเป็นข้อที่สอง อันได้แก่ เป็นความรู้อย่างหนึ่งของจิตนั่นแหละ ซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางกลางไม่ทุกข์ไม่สุข อันเป็นไปทางกายเป็นไปทางจิตเอง ที่บังเกิดขึ้นเป็นไปอยู่ ทุกคนก็รู้ เมื่อ ความเย็นมา สัมผัสกับร่างกาย หรือความร้อนมาสัมผัสกับร่างกาย ซึ่ง ทำให้เป็นสุขบ้างทำให้เป็นทุกข์บ้าง หรือแม้ เหลือบยุงมากัด ที่ร่างกาย ทำให้รู้สึก แสบคัน เป็นทุกข์ ซึ่งเป็นทุกขเวทนา ทางกาย ทุกคนก็รู้ หรือ เมื่อเห็นอะไรได้ยินอะไรทางตาทางหู ที่นำให้ ไม่สบายใจ หรือทำให้สบายใจ อันเป็นสุขเป็นทุกข์ ทางใจ ทุกคนก็รู้ หรือว่า สิ่งที่มาประสบพบผ่านดังกล่าว ทางกายบ้างทางใจบ้าง อันเป็นกลางๆไม่พอจะให้เป็นสุขไม่พอจะให้เป็นทุกข์ก็เฉยๆซึ่งก็มีอยู่เป็นอันมาก ก็เป็นเวทนาเหมือนกัน เป็นเวทนาที่เป็นกลางๆไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข ก็เป็นความรู้ รู้ถึงความสัมผัส แห่ง สิ่งหรือเรื่องนั้นๆทางกายทางใจ แต่ว่าไม่พอที่จะให้เป็นสุขไม่พอที่จะให้เป็นทุกข์ก็เฉยๆที่เรียกว่าเป็นกลางๆทุกคนก็รู้ มาถึงข้อที่หนึ่งคือกายเอง คือร่างกาย อัน ประกอบด้วย ธาตุที่เป็นวัตถุต่างๆดินน้ำไฟลม ที่ทุกๆคนมีอยู่ เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบนี้ทุกคนก็รู้ สำหรับร่างกาย ที่เป็นอวัยวะภายนอกนั้นทุกคนก็เห็นด้วยตาได้ ส่วนที่เป็นอวัยวะภายใน ภายในหนังหุ้ม ทุกคนไม่เห็นด้วยตา แต่ก็รู้ได้พิสูจน์ได้ อย่างเอ็กซเรย์ส่องดูได้ เห็นอวัยวะภายในต่างๆร่างกายนี้ ที่ หายใจเข้าหายใจออกอยู่ ที่ผลัดเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน อันเป็นอิริยาบถใหญ่ ประกอบด้วยอิริยาบถเล็กน้อย รวมเข้า ก็เป็นอาการสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสอง รวมเข้าก็เป็นธาตุสี่ เมื่อธาตุสี่นี้ยังคุมกันอยู่ก็เป็นร่างกายที่ยังดำรงชีวิต เมื่อธาตุสี่นี้แตกสลายก็กลายเป็นศพ ต้องนำไปเผาไปฝัง เพราะฉะนั้น กายเวทนาจิตธรรม หรือว่าธรรม จิตเวทนาและกายทั้งสี่นี้ จึงเป็น อัตภาพ คือสมมติบัญญัติว่าเป็นอัตภาพ เป็นที่ยึดถือว่าตัวเราของเรา อย่างหนึ่งตามที่กล่าวมาแล้ว กายเวทนาจิตธรรมทั้งสี่นี้ ทุกๆคนที่ยังดำรงชีวิตอยู่ ย่อมประกอบกันอยู่ ย่อม เป็นไปอยู่ ทุกขณะ และก็ ต้องอาศัยซึ่งกันและกันเป็นไป หากจะจับเอาธรรมะข้อที่สี่ขึ้นเป็นต้น คือเอาเรื่องหรือเอาสิ่งเอาภาวะที่มันเกิดขึ้นในจิต เมื่อภาวะ หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตเป็นอย่างไร จิตเอง ก็เป็นไปตาม และเวทนาก็เป็นไปตาม กายเองก็เป็นไปตาม ยกตัวอย่าง เมื่อ อกุศลธรรมมันเกิดขึ้นในจิต เช่นโทสะพยาบาท จิตเองก็เป็นจิตที่ประกอบด้วยโทสะพยาบาท เป็นจิตที่ร้าย เวทนาเองก็ต้องเป็นทุกข์ คือเป็นความเป็นความไม่สบายกายไม่สบายใจ ร้อนรุ่มไปตาม จิตอันประกอบด้วยโทสะพยาบาท กายเองก็วิปริตแปรปรวนไปตาม ดังเช่นอาการร่างกายของคนโกรธ แสดงออกมาทางสายตา ทางหน้า ทางอวัยวะร่างกาย ทางวาจา ดังอาการของความโกรธทั้งหลายที่ทุกๆคนก็เห็น แม้ตนเองก็ย่อมรู้ตนเอง นี่ ยกเอาธรรมะข้อที่สี่เป็นที่ตั้ง อีกสามข้อก็ตามกันมาหมด หรือว่า จะยกเอา ข้อที่สามขึ้นเป็นที่ตั้ง ก็ได้เหมือนกัน คือเมื่อจิตนี้ เป็นจิตที่ร้าย หรือว่า เป็นจิตที่คิดในทางร้าย เช่นคิดเป็นในเรื่อง ที่เป็นที่ตั้งของโทสะ ก็ทำให้ ธรรมะอกุศลธรรมกองโทสะบังเกิดขึ้น ในจิต เวทนาก็เป็นทุกขเวทนา คือทำให้รุ่มร้อนกายรุ่มร้อนใจ กายเองก็วิปริต ไปตามดังกล่าว หรือจะยกเอาข้อเวทนาขึ้นเป็นที่ตั้งก็ได้ เมื่อ เวทนาเป็นสุข เวทนานี้เองก็ปรุงจิต ให้ชอบ ให้ติดในสุข จึงปรากฏเป็น ความติด เป็นตัณหาเป็นราคะ ในสุข ร่างกายเอง ก็ ปรากฏ ทางตาทางหน้า ทางกิริยาต่างๆ ไปตามอาการ ของ กิเลสกอง ตัณหาราคะดังกล่าวนั้น หรือจะยกเอาข้อที่หนึ่งคือกาย ขึ้นเป็นที่ตั้งก็ได้ คือเมื่อกายนี้ ได้สัมผัสทางกาย กับสิ่งที่เป็นที่ตั้งของ สุข ก็เกิดสุขเวทนา สุขเวทนาก็ปรุงจิต ให้เป็นตัณหาราคะในสุข หรือว่าเมื่อกายนี้ สัมผัสกับสิ่งอันเป็นที่ตั้งของความทุกข์ ก็เกิดทุกขเวทนา ทุกขเวทนาก็ปรุงจิต ให้เกิดโทสะ ปฏิฆะหงุดหงิด โกรธแค้นขัดเคือง ในสิ่งอันเป็นที่ตั้งของทุกข์นั้น ก็เป็นอันว่าทุกข้อนั้น เป็นต้น เป็นปลายของกันและกันได้ ต่างต้องอาศัยซึ่งกันและกันเป็นไปอยู่ดังนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอนให้ใช้สติ ด้วยวิธีอนุปัสสนาคือตามดู ตามดูตามรู้ตามเห็นกายเวทนาจิตธรรมว่าเป็นไปอยู่อย่างไรในปัจจุบัน ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป